I've been running from it, tired of running from it, scared of.
สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมาทำงานโมดูลสี่ศาสตร์แผ่นดินนะครับ จะ
เดินลงบันไดเดินลงบันได
ใช้เดินลงบันไดใช้การเดินแทนการลงลิฟต์นะครับ
เดินลงบันไดนะคะ การใช้ลิฟต์ เย้
ชั้นที่สี่ครับ
ใช่ทำงานเราเออเราจะไม่ใช้ลิฟต์นะคะทุกคน แล้วต่อไปนัดทำเป็นครับเฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนทิ้งขยะลงถังนะคะแล้วก็แยกขยะด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ถูกต้องค่ะ
กลัวคนดีแบบมัน นี้แบบกลัวเขาเห็นอะ เดินได้เดินดีนะครับ
ใช่ค่ะ
กล้อง
ไม่เห็นเพื่อนเหรอ
กล้องในระบบการสั่น
ไม่เห็นอะ
คิวขอประมาณหนึ่ง
แบบชิวๆนะคะเดินแบบเดินแบบชิวๆนะคะ
เหมือนการออกกำลังกาย cardio
มีการยืดเส้นยืดสายด้วย
ใช่ มอเกษตรศรีราชาสะอาดมากเลยค่ะคุณไม่มีขยะเลยแผ่นก็ขยะไม่มีเลยนะคะทิ้งลงถังทุกจุด
ขอโทษที่ไม่ได้รับ
นี่ค่ะทุกชั้นมีถังขยะทุกจุดเลย ทำไมชั้นสาม นี่มีค่ะมีค่ะ ถึงมันเราบอกว่าเรียนเกษตรศาสตร์ศรีราชากันได้นะคะเดี๋ยวเราไปเรียนบางเขนกัน อันนี้เราจะเดินจบแล้วนะคะ ไม่อยู่ชั้นสองแล้วนะคะ
อันนี้อยู่ชั้นสองครับ
มาถ่ายให้เห็นหน้าเซฟด้วยค่ะ โอเคเห็นแล้ว จะกล้องมือใหม่ ไม่ถึงต้องการมือใหม่ต้องการมือใหม่ ต้องเรียนต่อไม่ต้อง
ก็ใส่ชื่อเอา ไปถึงแล้วครับทุกท่าน
จะถึงแล้วค่ะ เย้เราทำคอนเทนต์นี้สำเร็จแล้วนะคะทุกคนแค่ไม่กี่ก้าว
อีกนิดนึงครับ อีกนิดเดียว
เรียบร้อยครับ
ตอนนี้เราทำคอนเทนต์นี้สำเร็จแล้วนะคะ เราสามารถเดินลงบันไดแทนการใช้ลิฟต์สามารถช่วยลดโลกร้อนได้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย